สวัสดีครับ อาจารย์ Sutus Munketwit รายการกล้องส่องพระสยามก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่ง ก่อนอื่นบอก แนะนำตัวก่อนครับ ผม เป็นข้าราชการครูบำนาญ ปลดเกษียณมาเป็นสิบปีละ แต่ ผมไม่ใช่เซียน นะครับผมไม่ใช่เซียนแต่ผมอยู่กับพระเก่า ตั้งยุค ปู่พ่อได้สะสมไว้ให้ นะครับ แล้วก็เห็น พอจำความได้ผมก็เห็นพระอย่างเงี้ยฮะ ที่อยู่บนบ้าน การดูพระนั้นผมจะเน้นให้ดูผิวพระ กับเนื้อพระ ดูยังไงผมให้เอาไปเปรียบเทียบครับ ถ้าเนื้อดินเนี่ยให้ดู เอาไปเปรียบเทียบกับ โบราณสถาน พวกดินพวกอิฐ นะครับ อ่าแล้วทีนี้ ถ้าเป็นโลหะให้เปรียบเทียบกับพวกของเก่าๆ เช่น พาน ขัน ขันลูกบาศก์เป็นจะเป็นเงินเป็นหินขันลงหินหรือเป็นทองเหลืองเนี่ย แล้วมันไม่ใช่เป็นทองเหลืองเหมือนเดี๋ยวนี้เขาจะมีการผสมเนื้อที่ออกมาได้สวย แล้ว ถ้าไม่ได้ขัดเนี่ยผิวจะเป็นยังไงถ้าขัดเป็นยังไง ผมได้ล้างพระหลายอย่าง ไม่ว่าเกจิหรือครูมีหลายคนแนะนำมาบอกอาจารย์ล้างทำไมผมมีหลายองค์ครับผมจึงล้างล้างเพื่อให้เห็นเนื้อในแท้ๆว่าพระ ไม่ได้ทำเนื้อทำผิวขึ้นมา เหมือนกับพระ ที่อยู่ในกลุ่มหรือ พระที่มีอายุเป็นร้อยๆปี เนี่ยครับถ้าไม่ล้างเราจะไม่รู้เพราะเดี๋ยวนี้เซียน ที่สร้างพระเขาทำผิว ได้เหมือนเป๊ะเลย นะครับทำให้ขรุขระยังไงก็ได้ ทำให้เป็นสนิมก็ได้แต่เมื่อล้างออกมาเนื้อใน มันไม่ถึงยุคครับ อ่าแล้วก็ต้องใช้วิทยาศาสตร์ช่วยด้วย อย่างเช่น พระทางเหนือเนี่ย เป็นพันปีเนี่ยกรีดกระจกได้กรีดสังกะสีได้ ยิ่งพระรอดบางๆเนี่ย นะครับ แล้วก็พระเนื้อดินเนี่ย ใช้แม่เหล็กดูด เพราะเขาใส่ผงพุทธคุณ พวกเหล็กไหลไพดำ เหล็กน้ำพีอะไรพวกนี้ นะครับเขา ผสม เพราะฉะนั้นพระ เอ่อกรุหรือของเกจิที่อายุเป็นร้อยๆปีถึงมีพุทธคุณ ที่อยู่ยงคงกระพัน อ่าแล้วก็เมตตา เมตตาเขาก็จะใส่ทางพวกว่านนะครับก็มีหลายอาจารย์นะว่าพระองค์นี้จะใส่อะไรบ้างเกิดสมัยไหนก็ อันนั้นผมจะไม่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  เอ่อไม่ได้เน้นทางด้านนะจะให้ดูเนื้อพระกันนะครับอ่าเดี๋ยวชมกันเลยครับคลิปนี้
คลิปนี้ก็มาชม พระฝากกุนะครับ คือพระสมเด็จ พิมพ์วัดระฆังนะครับ พระองค์นี้แต่มาฝากกุที่บางขุนพรหมนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่าพระสองครอง มาชมนะครับว่า พระสองครองทำไมถึง เรียกว่าพระสองครอง เพราะ บางขุนพรหมไปเอาพระที่วัดระฆังมาเนี่ยครับ จะมีตาพอออกจากกรุเนี่ย นะจะทับตาของวัดบางขุนพรหมนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ชื่อใหม่ละเป็นวัด อมตรสแล้วก็ดูฮะข้างด้านข้างนะจะแตก นี่ แตกแบบธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นเนื้อ เนื้อผงเปลือกหอยนะ นะแล้วก็มีผงพุทธคุณแล้วก็มีแร่ต่างๆที่ ท่านสมเด็จได้ เออเอาใส่ไว้ในพระนะครับไม่ว่า เหล็กไหลไพดำเกสรดอกไม้เกสรดอกบัวอะไรพวกนี้นะ ก็จะใส่ในนี้นี่ผมก็จะไม่เน้นว่าเออใส่ อะไรบ้างเพราะว่ามีหลายอาจารย์ ที่บอกไว้แต่นี้ผมเน้นให้การดูพระว่าวัดพระสมเด็จสองครองเป็นอย่างไรนะครับ